สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถดำ รถดำในตำนาน มีแต่115 117นะครับ ตัวนั้น FC ครับ FC 117นี่ Canter 115เจอกับ komatsu PC 120-6ปล่อยนะครับปล่อย ตอนนี้งานปากบ่อ เอาคูสะเก่าครับออก ฝนตกก็อาจจะ ลำบากหน่อย ปล่อยน้องต้องการปล่อย komatsu นะครับดูการทำงานไปด้วยแล้วก็ดูรถดำ โอ้วันนี้200เที่ยวจะอยู่ไหมนี่ วิ่งไปกลับแค่ ไปกลับประมาณ200ครับ200กว่าเมตร โอ้ Canter F หน้าหลัง น่าจะเครื่องเดิม มิตซูบิชิ Canter ก็ โด่งดังครับ115เนี่ย แต่ก็วางเครื่องใหญ่ได้ komatsu -6 120-6 Advance ตัวนี้ก็ปล่อยครับ55 หมื่น ยังทำงานเปรี้ยครับ 4D95 Turbo Direct Injection 55 หมื่นก็ลองมาต่อรองกันเอา นะ สนใจก็ 0982723752 ครับ สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้เลย มา จัดจานในยานนี้อ้าว โอ้ดินทรายสวยครับ แรงน้องยกเยกหน่อย เอฟหน้าหลังเลยนี่ อ่ะโอ้ฟุโซตาหวานครับนี่ ไม่ได้เจอกันนานนี่น่าจะ210นะคันนี้ เห็นบอกว่าแต่ก่อนว่าจะขายนะคันนี้ <laughs> ปัจจุบันไม่แน่ใจเลิกขายแล้วมั้ง รถยังโอเคอยู่ ชมกันต่อพี่น้องเหงื่อเข้าตาขอเช็ดเหงื่อก่อน210โอ้โห โซตาหวานครับ เจอกับ komatsu 126 Advance จัดเต็ม เห็นมีควันนิดๆนะครับ เจ้า CD95 ตัวนี้วางเครื่องใหม่นะครับ komatsu มีเล่มอยู่ แอร์ก็เพิ่งรั่วไปครับแอร์รั่วยังไม่มี เวลาไปเช็ค ท่านใดที่มองหารถขุดราคา ไม่แพงครับก็ลองมาดูเอา โอ้โหเจอโตโยต้าไดอาน่า อ้าว <laughs> อ๋อ สูตรแกเอาหัวครับ ไดอาน่า115เหมือนกัน เอฟหน้าหลังเกียร์ล็อกเครื่องเดิม ติดสโลมาด้วยตอนแรกแกบอกจะขายแล้วคันนี้ ยกเลิกครับยกเลิก มาดูเจ้าแอดวานซ์ 120-6 komatsu สนใจก็ ยังฟาดนะพี่น้องยังฟาดเอ้า นี่เครื่องใหญ่ที่สุดในบอครับ โซตาหวาน หน้าฝนเรามีโยกมีเยกครับ ระวังเด้อ เหลี่ยมไผเหลี่ยมมั่นเด้อครับหัวหน้า ปากบ่อก็วิ่งเที่ยวละ100 กว่าบาทครับ รถ แมคโครก็น่าจะประมาณ80 บาท70 บาท รถดำก็ประมาณ70อ่ะ ป๋าจัดให้ครับ เอฟหน้าหลังโอ้โหใส่โชคด้วย นี่ถ้าวางหัวร็อกพี่น้องเอ้ย วางหัวร็อกแล้วก็ยัดด้วย 6BG1 ฝาดำฝาส้มได้หมดครับ175 185ยัดได้หมด เจ้าโตโยต้าไดอาน่า ไม่ค่อยเจอครับนะ นี่ไดน่านะโตโยต้าไดน่า <laughs> ถือว่าเครื่องไม่ใหญ่110 115นะ110 115ก็โอเคครับ ใส่ได้เอฟหน้าหลังแล้วเกียร์ล็อก สโลด้วยมั้งติดสโลก็ไปได้ ไม่ มาเจอของป๋าครับ ป๋านี่ปีกนกพี่น้องนี่ FC ฮีโน่ FC 117 แรงม้าครับ4สูบ เฮ้ย4หรือ6นะ4แล้วเนาะ เก็บหน้าหลังเก็บก็ยังใช้งานได้ครับ ขายไหม <laughs> ได้กี่เที่ยวแล้ว ได้จากเที่ยวแล้วป๋า ไม่ ดีอ๋อ โอเค ป๋าทมป๋าทมป๋าทมพระแม่ธรณี นะครับ เป็นพี่ชายเสียทอม เอ้าไดอาน่า อันนี้ขาจวดครับขาจวด ใส่หลายโยกเยกได้โยกเยกโยกเยก <laughs> บอกว่าเพิ่งมา ได้5-6 เที่ยวแล้ว มาสาย แกก็มีรถดำครับขับเลี้ยงครอบครัวได้สบาย คันนี้น่าจะ โอ้แกใช้มา30 ปีแล้วมั้งครับ แกใช้ถนอมมากนะครับเป็นคนที่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ขับรถดำ ทำนาทำสวนทำไร่ทำหลายอย่าง บ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่แกมีบ้านใหญ่อยู่ สบายมาก แต่ก่อนก็วิ่งอยู่กับพระแม่ธรณี <laughs> ถามว่าขายไหมป๋าบอ แต่ว่ารถขุดขายครับนะ55,000โอ้ รีวิวไปรีวิวมาก็จะ10 นาทีแล้ว เดี๋ยวต้องไปรีวิวรถไถ ให้จบครับ รถไถฟอร์ดนะครับฟอร์ดก็ขายอยู่ประมาณตั้งไว้ที่200,000มาคุยกันเอา ยังชอบความเร็วของเขาอยู่ พี่น้องเห็นต้นไม้ไหมต้นไม้ที่เป็นต้นยางครับยางนา นี่ครับ เยอะมาก ยางนา เขาปลูกเป็นรั้วเลย แหมปลูกไปปลูกมานี่ต้นเยอะแยะเลยครับนะ ไปถึงนู่นเลย โตเร็วครับยางนา แสดงว่าตรงนี้ปลูกทุเรียนได้ น่าจะปลูกทุเรียนได้ดินตรงนี้ อากาศร้อนมากพี่น้องจะเป็นลมจริง ผมยืนตากแดดอยู่ประมาณ 40 นาทีแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 หรือว่าถ้าสนใจ komatsu PC 120-6 Advance ก็ติดต่อได้ครับนะ เปิดที่ 55 หมื่นมาคุยกันเอา ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ